สวัสดีครับ วันนี้เรามีเจ้านี่นะครับ นี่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  เจ้าโต้งเจ้าโต้งนะครับ ไก่บ้านนะครับ ไปซื้อจาก แม่ค้าริมถนนมานะครับ ไซส์ขนาดกำลังพอดี เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูไก่ใต้น้ำกันนะครับ ดูว่าเป็นยังไง อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือทำการ เผาขนนะครับ เพื่อให้ขนมันหายนะครับ อย่างแรกที่ต้องทำตอนนี้ก็คือเผาขนมันนะครับ นี่ครับนี่เขาเผาเขาเผาขนง่าย ๆ แบบนี้นะครับ นี่ลักษณะนี้ เผามันนะครับ เผาขนให้มันหายก่อน นะครับ ระหว่างนี้ก็ต้องเตรียม พวกเครื่องเทศนะครับขมิ้นนะครับ เครื่องทำต้มยำต่างๆนะครับ ใครที่ไม่เคยลองลิ้มชิมรส ไก่ใต้น้ำนะฮะผมขออนุญาตแนะนำเลย งานนี้ต้องลองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ เจ้าโต้งของเราก็เผาขนกันลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ให้ขนหายไปให้หมด นะครับ อ่าโอเค ได้กลิ่นหอมหอมด้วยนะครับ อ่า เสียงดังนิดนึงฮะกลัวพ่อบ้าน แบบนี้นะครับนี่โอเค เรียบร้อย นี่ครับ นี่เผาขนเรียบร้อย เตรียมตัวนะครับ เอามาสับเป็นชิ้นนะครับ วันนี้เราก็มีมีดขั้นเทพ หนึ่งอันนะครับไปประมูลมานะ มีดเชฟนะครับ โอ้โห เราต้องใช้มีดเชฟกันเลยทีเดียวนะครับ นะโอเคเครื่องนุ่งเครื่องในตอนนี้ เราก็ต้องเอาเครื่องในออกก่อนนะครับ โอเคยังไม่ได้หยิบจานเลย นี่ครับ ใส่หม้อก่อนแล้วกัน นะฮะแยกไว้ก่อนแยกชิ้นส่วนนะครับ หัวใจ นะครับหัวใจ ครับ เครื่องในไก่เอาออกให้หมดนะครับ ไก่จะได้สะอาดนะครับ นะโอเค อ่ะพอเราเอาเครื่องในออกเราก็จะไปล้างนะครับทำการล้างเอา สิ่งสกปรกที่ติดตัวเจ้าโต้งจากข้างในข้างนอกนะครับล้างให้สะอาด ส่วนไหนไม่ใช้ดึงออกนะครับ ถูถูมันออกนะครับเราก็จะได้ไก่ที่อาบน้ำเรียบร้อยแบบนี้ นะผึ่งลมให้แห้งสักครู่นะครับแล้วเราเดี๋ยวก็มาสับหั่นนะครับ นะอย่างแรกเราจะได้ไม่เห็นหน้าเห็นตามัน นะครับตัดคอมันก่อนเลย อ่าโอเค นะครับ หั่นคอมันนะครับ หัวมันจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้ถ้าจะกินก็แบ่งออกไป นะครับ ทำการแล่บริเวณเนื้อน่องนะครับเนื้อปีก ลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องใช้มีดคมหน่อยนะครับ อ่ะโอเค จะเนื้อปีกแบ่งอีกส่วนหนึ่งก็ยังได้นะครับ แบบนี้ ใช้สันมีดนะครับ ปีกอีกด้านหนึ่งนะครับฉีกมันออกแล่ลงไป แบบนี้นะครับ เฉือนลงไป ลักษณะแบบนี้ กระดูกอ่อนก็น่ากินน่ากินนะครับ ชิ้นส่วนนี้นะครับเราก็ค่อยๆแล่นะครับ ออกแบบนี้ นี่ครับมีดต้องคมนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้เราก็ได้เป็นชิ้นๆนะครับ อ่าหั่นตรงข้อออกนะครับ อ่าเอาแค่นี้ส่วนนี้นะครับ อีกด้านทำเหมือนกันนะครับ เอานิ้วไว้นะครับ ไม่ใช่นิ้วนิ้วไก่นะครับตีนไก่ไม่ต้องเอาไว้นะครับ นิ้วเรานี่แหละครับเอาไว้นะครับ อ่าทำลักษณะแบบนี้นะครับ ฟับเข้าไป ลูกทุ่งลูกทุ่งก็ต้องแบบเร็วๆหน่อยแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค หั่นเป็นชิ้นสวยๆพอดีคำ นะเกินคำหน่อยจะได้มันได้จะได้แทะนะครับ แบบนี้ แบบนี้ เราก็จะเตรียมเนื้อไก่เอาไว้รอในการที่จะนะครับ ทำไก่ใต้น้ำ ใครชอบตูดนะครับนี่ บาตูดมันออกนะครับเราก็จะได้ตูดไก่แบบนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อย ตีนไก่กินไหมกินก็ใส่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำเครื่องสำหรับไก่ใต้น้ำนะครับจะประกอบไปด้วยนี่ครับนี่ฮะมาดูใกล้ๆอ่า ตะไคร้หั่นซอยนะครับ แล้วก็กระเทียมนี่กระเทียมนะครับ มีขมิ้นนะขาดไม่ได้เลยนะครับขมิ้นนะครับแล้วก็หัวข่านะครับ หอมแดงซอยนะครับพริกขี้หนูสวนพริกแห้งนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆ เอาส่วนผสมพวกนี้ ใส่ลงไปเพื่อ ทำการตำให้เป็นเครื่องแกงนะครับสำหรับ <coughs> ทำไก่ใต้น้ำนะครับ นะครับใส่ไปนะครับ เครื่องเยอะๆรสชาติจะได้ จัดจ้านนะครับ เนี่ยเครื่องเยอะๆไว้รสชาติจะได้จัดจ้าน ทำออกมาจะได้น่ารับประทานนะครับ ส่วน อันนี้จะเป็นผักให้ความหอมนะครับก็จะมีใบโหระพานะครับแล้วก็ต้นหอมนะครับแล้วก็ข่าซอยนะครับเอาไว้โรยหน้านะครับตอนที่เราทำไก่ใต้น้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันเลยนะครับ อย่าลืมสำคัญ ตำเครื่องแกงอย่าลืมใส่เกลือเม็ดลงไปด้วยนะครับ หมุนลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราตำเครื่องแกงเสร็จแล้วอ่ะกล้องเข้ามาดูนิดนึงนะครับ เครื่องแกงเราจะไม่ตำละเอียดมากนะครับให้มันพอหยาบลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับเสร็จเรียบร้อย เราก็เอา พริกไทยเม็ดนะครับตำแยกไว้นะครับแล้วก็โรยลงไปเลยนะครับ นะคลุกอีกรอบหนึ่งนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาไก่ที่เราหมักซีอิ๊ว ไว้นะครับ นะฮะใส่เครื่องแกงลงไปแบบนี้นะครับ อ้าว นะ หกนิดนึงนะครับ นี่เครื่องแกงนะครับ เนี่ยสังเกตว่ามันจะเหลืองเลยนะครับ แล้วเราก็ ทำการคลุกเคล้านะครับเครื่องแกงกับตัว ไก่ได้เลยนะครับ คลุกให้เท่ากันนะครับอ่ะโอเคเนื่องจากมันเป็นไก่บ้านนะครับเรามีสูตร สำเร็จพิเศษอันนึงมาอันนี้ช่วยได้นะครับ เปิดมันนะครับแล้วก็ เทลงไปเพื่อ ให้ไก่มันนุ่มขึ้นนะครับไม่ใช่ไก่ต้มโคกนะครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาที นะครับพอ เครื่องมันเข้ากับเนื้อไก่เรียบร้อยนะครับเราก็เตรียมตัวทำต้มน้ำนะครับเดี๋ยวมาดูกรรมวิธีขั้นตอนสำคัญในการทำ ไก่ใต้น้ำกันหลังจากนี้นะครับ อพอเราคลุกเคล้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องโรยหน้านะครับ ก็จะเป็น ต้นหอมนะครับที่เราทำไว้นะครับเป็นเครื่องโรยหน้าโรยไปลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับโรยไปเลยนะครับ นะข่าที่เราซอยๆไว้ก็ใส่ไปได้เลยนะครับรวมถึงใบโหระพาโรยลงไปเลยนะครับ ปิดหน้าไว้อบมันไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนสำคัญในการทำไก่ใต้น้ำนะครับ เราเอาไก่ที่หมักนะครับพร้อมเครื่องหอมนะครับวางเสร็จเรียบร้อยลักษณะแบบนี้นะครับเอาน้ำใส่หม้อที่ใหญ่กว่านะครับวางไว้บน หม้อที่เล็กกว่านะครับปิดลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ เปิดไฟนะครับ เปิดไฟกลางๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ รอประมาณ ไม่เกินสี่สิบห้านาทีนะครับเราก็จะได้กินไก่ใต้น้ำกันแล้ว โอเคเดี๋ยวมาดูไก่ใต้น้ำกันนะครับประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับเราก็เปิดออกมาดูหนึ่งครั้งแล้วก็ หมุนเอ้ยไม่ใช่สิเนาะคลุกนะครับตอนนี้ เดือดแล้วนะครับนี่ให้ดูนะครับนี่ นะครับนี่ นี่ นะฮะไก่ก็จะยุ่ยลักษณะแบบนี้นะครับ นะก่อนมันจะงวดนะครับก่อนไฟจะไหม้ซะก่อนนะครับแล้วก็ปิดไฟนะฮะมันก็จะแห้งๆลักษณะแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาใส่จานกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็โรยผักชีลงไปลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้กินกันแล้วนะครับ นี่ครับไก่ใต้น้ำของเรานะครับ เนื้อนี่ยุ่ยมากเลยนะครับ นี่น่องนะครับน่อง นี่น่องนะครับนี่ยุ่ยไม่ยุ่ยดูนะครับนี่ นี่นี่ครับ โอ้โหเนื้อนี่ยุ่ย นะครับ ถ้าได้กลิ่นด้วยนี่จะหลงรักเลย นี่ครับไก่ใต้น้ำ ขมิ้นเหลืองๆแบบนี้นะครับ น่าทานมากโอเค